มันนี่เกาะดีๆแม่อาบน้ำให้ เออนะเกาะดีๆเกาะดีๆแม่อาบน้ำให้ อยู่เฉยๆแม่อาบน้ำให้ เกาะดีๆบอกให้เกาะดีๆว่า ถ้าลงเลยลงเลยลงไปเลยอ่ะลงไปเลยอยู่เฉยๆนอนอ่างจาก็ขี้ไปเลย ล้างตูดล้างตูดล้างตูดล้างหำล้างหำ นี่เนี่ยมันเป็นแผลโรคผิวหนังมันต้อง ใช้แชมพูตัวนี้ ใช้แชมพู มัน ผิวหนังแล้วมันไปกัดกับใครมาวะ เป็นผิวหนังแล้วไปกัดกับใครมาเนี่ย คอเป็นรอยอยู่เนี่ย ล้างหน้านี่ขี้ตายอยู่ไหน อยู่เฉยๆสิเออรู้ละ พอละ รู้ละพอละ ล้างพุงก่อนล้างพุงก่อนล้างหำก่อน อืมพอ พอ พอเดี๋ยวจะเกาะพออึ๊บพอแล้ว